สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชนเจริญศิริ episode นี้เราจะคุยเกี่ยวกับ Custom Instruction บน ChatGPT บางท่านอาจจะรู้แล้ว หรือบางท่านยังไม่รู้นะ ถ้ายังไม่รู้ก็รู้ตอนนี้เลยนะครับ ว่าคุณสามารถทำ Predefine Prompt ของ ChatGPT ได้ก่อนที่คุณจะเริ่มใช้งานแชทต่างๆนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ มันก็ฟรีตั้งแต่เวอร์ชันที่คุณยังไม่ต้องเสียเงินเลยคือไอ้ตัว สามจุดห้า จริงไม่จริงนะครับผม ผมลองทดสอบแล้วนะครับ สามารถทำตัวฟรีตัวนี้ Custom Instruction ได้ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มคุยกัน ตัวนี้คืออะไรนะครับ ตัวนี้คือ ถ้าเกิดคุณมีอะไรนะที่คุณอยากจะบอกกับ ChatGPT หรืออยากให้มัน response เกี่ยวกับ context ของตัวคุณนะครับ หรือคุณอยากจะให้มันทำข้อมูลออกเป็นลักษณะไหน คุณสามารถวางข้อมูลพวกนี้ให้มันได้ก่อนที่คุณจะเริ่มแชท ผมพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Memory ไปแล้ว เอาจริงๆ ดูไปดูมา เฮ้ย ซ้ำซ้อนกันหรือเปล่า อาจจะซ้ำซ้อนหรือไม่ซ้ำซ้อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการทำ predefine รอบเดียวเป็น base เลยตั้งแต่ต้นแต่ Memory ลักษณะคือมันเป็น on the way ครับ คุณไม่ต้องมานั่ง set up พวกนี้ มันค่อยๆเพิ่มให้คุณ อันนี้เรามาคุยเรื่องของการตั้งต้นก่อนว่าคุณจะทำ predefine prompt ยังไงนะ เช่นตัวอย่างนี้ ผมทำตัวอันแรกขึ้นมาเลย ผมแบ่งเป็นลักษณะคือช่องแรกนะเขาถามว่า what do you like uh, ChatGPT to know about you นะ ต้องการให้ ChatGPT รู้อะไรเกี่ยวกับคุณบ้างนะครับ ให้มันตอบคำถามได้ดีขึ้นนะอันนี้ผมบอกเรื่องงานเลย ผมบอกโอ้ย ผมเนี่ยเป็นนักกลยุทธ์นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ประสบการณ์วางแผนดำเนินเนี่ยอะไรก็ว่าไป อันนี้ตัวอย่างนะอ่านะฮะใครจะจ้างนักกลยุทธ์ยังยังไม่ต้องจ้างผมนะ อันนี้ตัวอย่างนะตัวอย่างนะอ่าอันที่สองเรื่องอาหารเฮ้ยผมไม่ทานหมูอ่ะเนื้อไก่เอ่อไม่เอานะครับผม ถ้าปลาจะทานได้แต่ปลากระพงโอ้มึงเรื่องมากเหมือนกันนะชีวิตเนี่ยนะครับ enable for new chat โอเคครับ ผมก็เริ่มเลย ผมถามนี่ มาดูที่มันเอาไปใช้งานได้หรือเปล่า ผมใช้บน สามจุดห้า ปกตินี่แหละ ไม่ต้องไปสีอะไรนะฮะ เพราะว่ามันใช้ได้บนตัวฟรีอยู่แล้ว ผมถามเลยครับอ๋อแนะนำอาหาร อาหารเที่ยงให้หน่อย มันต้องตอบอะไรฮะ อืม ผักครับ โอ้โห ไม่มีหมูนะ <laughs> มันก็พอรู้นะว่า เฮ้ย ผมอะถ้าทานปลา ผมทานปลากระพงนะ คุณเห็นไหมฮะ ปลากระพงนึ่งมะนาวนะ ไม่ได้แนะนำมันอื่นนะ โอเค ตัวอย่างแบบนี้นะถามเฮ้ย แล้ว ผมถามต่อเลย เผื่อมั่นใจว่า เฮ้ย มันจะออกอะไรมาอีก มันก็ตอบอื่นๆขึ้นมานะครับ ผมจะเห็นว่ามันไม่ตอบเรื่องหมูเรื่องไก่อะไรผมเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม ผมถามอีก เมื่อกี้ผม define มาแล้วผมผมเป็นนักกลยุทธ์ถูกไหมงั้นก็ผมจะถามมันว่า ผมลองถามตอบอย่างเดียวก่อนนะ ให้มันรู้ว่าเฮ้ย มันจำพวกนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยอาชีพอะไรที่ผมควรทำอะไรที่บอกผมแล้วกัน อ่า กับผม อาชีพอะไรที่เหมาะกับผมบ้าง ผมทำ predefine พร้อมไปแล้วนะ ว่าผมเป็นนักกลยุทธ์ถูกไหม มันก็เลยบอกว่าแหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะแนะนำอาชีพอะไรให้ผมบนนี้ นักกลยุทธ์สื่อสารความคิดสร้างสรรค์ อืม ตรงไหมกับ predefine prompt นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้มันก็จะตอบให้ผม ออกมาแบบนี้ เฮ้ยแล้วถามว่าทำไมมันตอบเป็นตาราง บังเอิญหรือเปล่า ถ้าเกิดท่านดูทันเมื่อกี้นะครับผม ผมมีด้านล่างด้วย how do you like ChatGPT to respond ผมบอกเลยครับ always expect answer in ตารางนะ ผมต้องเอาตารางนะครับ ไม่เอาตาราง เออ ไม่มีตารางเนี่ยผมไม่เอานะเออผมขอตารางแล้วกันนะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอลบนิดนึงแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ Copilot นะ ผมยังไม่พูดถึงแล้วกัน <laughs> ฟังก์ชันใหม่ของ Copilot นะฮะ มันมาทำ modify ตัว prompt ให้ผมด้วยนะ ตรงเนี้ยอาช่างมาก่อนแล้วกันนะฮะ ผมบอกผมเอาออก ผมพิมพ์ใหม่ว่าเฮ้ย ผมไม่ชอบ อ่ะ ตารางนะครับ ผมเซฟ อ่ะเอ๊ะผมจำไม่ได้มันจะตอบแบบนี้ได้เลยหรือเปล่านะอ่ะผมเอาใหม่ อาชีพอะไรที่เหมาะกับผม ไม่เอาตารางมาแล้ว วิธีใช้ง่ายๆนะ ถ้าคุณเห็นคือทำ custom ไปแล้วนะครับ มันจะส่ง provide ในสิ่งที่คุณต้องการได้นะครับผม ออกมานะครับ นอกจากนั้นแล้วคุณก็สามารถที่จะบังคับมันได้อีกว่า จะให้ browse web ไหม หรือจะใช้ language เอ้ย จะใช้ความรู้จาก large language model อย่างเดียว อ่า DALL-E จะใช้ไหม จะสร้างรูปไหมฮะ จะให้มัน provide code interpreter คือไอ้พวก coding ต่างๆ ที่มันจะคุณสามารถไป copy แล้วไปวางใช้ได้ จะให้มันใช้ไม่ใช้ คุณมากำหนดบนนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับ แนวทางการตอบทุกอย่างนะครับ มันจะเป็นไปตาม instruction ที่เราวางไว้อ่ะนะครับผม ก็อย่างที่คุณเห็นนะครับผม คุณสามารถทำตัว custom ChatGPT นี้ได้ แล้วก็เป็นตัวฟรีด้วยนะครับผม ซึ่งคุณสามารถมาใช้งานบนนี้นะครับ แล้วให้มันตามไปคุณตามไปกับคุณทุกที่ในการที่คุณจะมาใช้ในการแชทกับ ChatGPT แล้วให้มัน response ออกมาตามที่คุณต้องการนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมยังไงเป็นตอนสั้นๆนะสำหรับวันอาทิตย์นี้นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับช่อง YouTube ที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ มีคอนเทนต์อัปเดตทุกวันเกี่ยวกับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Power Platform Copilot แล้วก็ เอ ไอ ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นตัว ChatGPT นี้เป็นต้น ช่วยกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมมีคอนเทนต์อัปเดตทุกวัน แล้วก็มีเพจทาง Facebook นะครับให้คุณติดตามเพิ่มเติมนะครับผมโพสต์ YouTube แล้วก็มาวางที่นี่นะครับบางคอนเทนต์นะครับผมไม่ได้ทำคลิปนะครับผมก็มาวางที่นี่แทนนะฮะเป็นการคุยพูดคุยกันบนนี้ใครมีโซลูชันไหน อยากรู้อยากทราบสามารถ direct message มาบอกผมได้มีเวลาจะช่วยทำให้นะครับฝากไว้สำหรับตอนนี้ด้วยนะครับเกี่ยวกับ Custom Instruction ของ ChatGPT เจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ